สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Style Ku นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการติดแก๊สในยุคสมัยที่น้ำมันแม่งราคาโคตรแพงนะครับสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะแพงที่หายเลยนะคลิปนี้นะครับผมบอกเลยตรงๆตรงนี้นะครับก่อนจะไปดูกันว่าผมอวยนะคนที่แม่งแอนตี้แก๊สนะครับไม่ชอบรถติดแก๊สไม่ต้องดูนะครับเปลี่ยนช่องได้เลยนะเพราะคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับข้อดีของการติดแก๊สครับ ตามคอนเซปต์ของผมนะครับที่ผมเคยพูดไว้นะครับคนติดไม่บ่นคนบ่นไม่ติดนะฮะมีสายสายค้านนะครับแล้วก็สายแบบเออไม่ดีรถระเบิดระเบิดนะฮะนู่นนี่นั่นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการใช้งานของผมเป็นยังไงบ้างนะครับกับรถ Mitsubishi Xpander นะครับ จี ที ที่ผมก็เพิ่งใช้มาได้ไม่นานนะครับก่อนที่ผมจะมาพูดให้คุณฟังเนี่ยผมขอเรียกว่าโปรโมตตัวเองก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาพูดเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮียมึงเคยติดป่ะมาพูดเนี่ยผมเคยติดรถมานะครับทั้งหมดสามคันด้วยกันนะครับคันแรกจะเป็น บี เอ็ม อี ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับตัวนั้นติดแก๊สเป็นระบบดูดเครื่องเป็นคาบูนะแล้วก็จะมี Mitsubishi Mirage นะครับติดตั้งแต่ออกรถมาเลยยัน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลแล้วก็ขายรถไปขายรถเพราะว่ารถมันเล็กนะครับสมัยนั้น Mirage มันเพิ่งออกมาโฉมเก่าเลยอะแต่ตอนนั้นคือมันยังใหม่มากนะเป็นรถที่แบบประหยัดน้ำมันยี่สิบเอ็ดโลลิตรจับแม่งติดแก๊สประหยัดเข้าไปอีกนะและคันล่าสุดที่ผมติดก็คือ Xpander คันนี้นะจริงๆรถที่บ้านผมก็จะมีติดอีกนะมี Camry ก็ติดแล้วก็ Benz หกสูบแปดสูบเนี่ยเคยติดมาหมดแล้วนะครับแต่นั้นจะไม่พูดถึงเพราะไม่ใช่รถผมนะเข้าประเด็นเลยนะผมไม่อ้อมค้อมอะไรในเรื่องของข้อมูลทางวิศวกรรมนู่นนี่นั่นผมไม่พูดถึงนะผมจะพูดถึงในฐานะของผู้ใช้เท่านั้นนะครับหนึ่งเลยติดแก๊สดีหรือเปล่าผมบอกเลยว่าดีมากๆแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีบางคนที่ไม่ติดนะครับแล้วก็จะชอบพูดว่าเนี่ยนะติดไปแล้วนะรถมันจะร้อนนะเครื่องร้อนแล้วก็ฝาโก่งนู่นนี่นั่นผมไม่เคยเจอปัญหานี้ตลอด หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลของคันเก่านะผมไม่เคยเจอแล้วรถไม่ได้พังนะที่ผมขายไปเพราะคันมันเล็กนะครับน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนบ่อยไหมก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับตามปกติเลยการใช้งานเหมือนปกติแต่ว่ามันจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการเปลี่ยนตัวกรองแก๊สอะไรเงี้ยนะครับเข้ามาแต่มันไม่ได้แพงมากนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่บางที่ว่าเปลี่ยนเท่าไหร่ค่าบริการเท่าไหร่แต่หลักร้อยนะครับพวกนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องแก๊สเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวร้านนี้ก่อนนะครับพอดีว่าผมได้ไปติดแก๊สที่ร้าน Advanced Auto Service มานะครับก็จะเป็นแก๊สของ เอ ซี แพ็กเกจที่ผมติดไปนะครับกับรถ Xpander ของผมเนี่ยก็คือ Stage Go Fast นะครับก็คือตัวนี้ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมติดชุดนี้เข้าไปเลยซึ่งมันจะมีหลายชุดมากๆแต่ทำไมผมเลือกติดตัวนี้นะครับแก๊สสมัยเนี้ยมันพัฒนาไปเยอะแล้วกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับสมัยก่อนที่ผมติดเนี่ยระบบมันยังแบบมันยังดูโง่ๆอยู่ครับมันยังมีมันยังไม่มีความแม่นยำมากนะครับอันนี้ผมย้อนไปสมัยที่น้ำมันยังไม่แพงแล้วก็คนก็ไม่ได้สนใจการติดแก๊สเพราะว่าน้ำมันมันก็แค่ยี่สิบบาทนะครับส่วนแก๊สมันสิบเอ็ดบาทบางคนก็คิดว่าเติมน้ำมันดีกว่ามันน่าจะดีกว่าตัว สามหมื่น ตัว สองหมื่น ปลายตัว สามหมื่น กลางๆเนี่ยมันจะมีกล่องประมวลผลที่ฉลาดกว่านะครับก็คือว่าเราไม่ต้องไปปรับจูนมันก็คือมันจะจูน auto ตลอดเลยนะครับก็คือเหมือนกับที่ผมไปดูกราฟมานะตัวที่มันฉลาดฉลาดอ่ะมันจะมีกราฟของเขาอยู่นะครับทีเนี้ยเวลามันปล่อยแก๊สไปในหัวฉีดอะไรของเขาเนี่ยนะครับมันจะปรับให้เข้ากับเส้นนี้ตลอดนะครับก็คือว่าไม่มีความเพี้ยนนั่นเองถามว่าระบบการจูนของ auto ประหยัดกว่าตัวธรรมดาที่ผมติดไหมประหยัดกว่านะประหยัดกว่าประมาณสัก ห้า ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะไม่เกินอาจจะแบบประหยัดน้อยกว่านั้นอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีผลทดลองที่เป็นตัวเลขออกมานะครับต่อให้มีผลทดลองที่เป็นตัวเลขออกมาผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่ามันอยู่ที่การใช้งานลองมาขับในกรุงเทพเลยประหยัดผมว่าพอๆกันคือปัจจัยในการประหยัดของรถเนี่ยต่อให้เป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะมันอยู่ที่น้ำหนักที่เราบรรทุกนะครับคนขับแม่งตัวหนักตัวเบาตัวเล็กอะไรเงี้ยมีผลหมดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็รถติดในเมืองเหยียบเบรกบ่อยไหมอะไรเงี้ยก็คือมีผลต่อการประหยัดทางแก๊สทางน้ำมันเหมือนกันที่ผมติดไปอ่ะมันเป็นระบบแบบธรรมดาเลยก็คือใช้ใช้จูนมือเนี่ยแหละแต่ว่ามันอ่ะไม่ต้องมาจูนบ่อยๆนะปีนึงอาจจะจูนทีนึงหรืออาจจะไม่จูนเลยนะครับคันเก่าผมมิลาดอ่ะผมไม่เคยจูนเลยคือตอนนั้นด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยผมโคตรช่วยเลยนะครับมอตึงมอเติมผมไม่เคยเปลี่ยนเลยเป็นแสนโลไม่เป็นไรนะก็คือปกติมากๆดังนั้นผมก็เลยคิดว่าในชุดของ Xpander ผมอะติดตัวนี้ดีกว่าแล้วก็อัพถังเป็น สี่สิบแปด ลิตรนะครับก็คือขนาดใหญ่สุดของ Xpander เลยแล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันก็จะมีตะแกรงป้องกันมาด้วยนะครับถามว่าตะแกรงตัวนี้มันช่วยอะไรนะครับเวลาเราจะเอารถไปลงเล่มว่าติดแก๊สอะมีตัวนี้เข้าไปอะมันจะผ่านกฎของวิศวะอะไรประมาณแบบนี้นะครับทำให้ในภายภาคหน้าต่อไปเนี่ยเราสามารถไปลงเล่มได้นะครับแต่อย่างว่ามันก็จะมีคนทั้งลงเล่มไม่ลงเล่มอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังนะระยะเวลาในการติดนะครับแก๊สตอนนี้ก็คือ หนึ่งถึงสอง วันก็เสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่ผมรู้มาถังแก๊สไม่มีนะไม่สามารถหาถังแก๊สได้นะแก๊สขาดตลาดจริงๆติดช่วงนี้อาจจะแพงหน่อยมั้งความรู้สึกผมก่อนหน้านี้น้ำมันมันไม่ได้แพงอ่ะคนเขาไม่เดือดร้อนกันก็ไม่มีใครสนใจแก๊สแต่พอมีคนสนใจก็ไม่แปลกที่มันจะขึ้นมาห้าร้อย แปดร้อยอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะเติมแก๊สสองถังก็คุ้มแล้วนะครับติดแก๊สแล้วมันประหยัดยังไงหนึ่งเลยรถคุณอะทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับรถมันก็กินแก๊สเหมือนกับที่มันกินน้ำมันแหละมันไม่ได้กินแก๊สน้อยกว่ามันกินแก๊สเท่ากันนะครับแต่ที่มันประหยัดกว่าก็คือค่าตัวของมันตอนนี้ราคาแก๊สอยู่ที่สิบบาทสิบเอ็ดบาทต่างจังหวัดบางที่ถ้าแบบชานเมืองก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสองบาทแต่น้ำมันนี่คือยืนพื้นสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบตลอดนะครับสำหรับเก้าสิบห้านะ อี ยี่สิบ ก็ราคาเท่ากันสุดท้ายก็ต้องเติมเก้าสิบห้าอยู่ดีแก๊สหนึ่งลิตรราคาสิบบาทน้ำมันหนึ่งลิตรราคาสี่สิบบาทมันประหยัดกว่ากันเยอะค่าตัวมันถูกกว่ากันนะครับสมมุติว่า Xpander เติมน้ำมันหนึ่งลิตรวิ่งได้สิบกิโลนะครับน้ำมันราคาสี่สิบเท่ากับว่าตกกิโลละสี่บาทแต่ถ้าติดแก๊สก็ตกโลละบาทเพราะแก๊สมันถูกกว่ามันคิดแค่นี้นะฮะมันไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้เลยรถมันวิ่งได้เท่ากันแต่ค่าตัวของน้ำมันเนี่ยมันถูกกว่านะครับแก๊สมันถูกกว่าแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือถามว่าประหยัดไงก็ประหยัดแบบนี้ไอ้คำพูดติดแก๊สมันต้องวิ่งให้คุ้มถ้าวิ่งไม่คุ้มอ่ะยังไงคุณก็ขาดทุนฟังแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะหนึ่งเลยครับผมบอกเลยว่าเวลาคุณติดแก๊สไปเนี่ยรถคุณประหยัดอะ feeling ในการขับต่างจังหวัดเดี๋ยวแม่งมาเองมาเต็มไม่ต้องห่วงนะครับอยากจะตอนแรกๆโหน้ำมันแพงอยากขับไปใกล้ๆว่ะแต่พอน้ำมันแม่งถูกคุณอยากจะขับไปไกลๆนะครับอันนี้มันเป็น feeling ผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะพอติดแก๊สเสร็จแม่งอยากขับอะคือชีพจรลงเท้าเลยอยากขับรถมากเดี๋ยวนี้แก๊สแม่งพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับมันมี การประเมินประมวลผลการจูนการปล่อยจึงปล่อยแก๊สอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วนะสังเกตได้ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีข่าวรถติดแก๊สระเบิดนะครับรถติดแก๊สไฟไหม้อยู่ตรงถนนถามว่าเดี๋ยวนี้มีหรือเปล่าผมไม่เคยเห็นนะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปบริษัทแก๊สเขาก็มีวิวัฒนาการอะไรของเขาขึ้นมาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นให้คนแบบติดแล้วสบายใจที่สุดส่วนมากแก๊สที่ติดอ่ะมันจะมีอย่างอย่างผมติดแก๊สของ เอ ซี เนี่ยมันก็จะมีประกันของ เอ ซี มาให้นะครับอัคคีเพิ่งอัคคีภัยเงี้ยเขาจะมีมาให้หมดนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเขามีประกันให้ขอแค่เราอ่ะดูแลตามระยะตามคู่มือของเขานะครับและที่สำคัญที่สุดนะเวลาเราติดแก๊สเนี่ยเราต้องติดที่ใกล้บ้านเราที่สุดอย่าทะลึ่งไปติด อะไรอ่ะอย่าทะลึ่งไปติดไกลมากนะครับถ้าติดไกลบ้านมากคุณจะขี้เกียจไป service นะผมเน้นร้านใกล้บ้านที่เราสะดวกไปตลอดนะครับเพราะว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวิ่งไปหาเขาได้เลยหรือว่าเรียกเขามาดูได้นะครับแต่ส่วนมากผมไม่เคยเจอนะไอ้ที่ว่าแก๊สเลิงแก๊สรั่วน้อยมากนะครับคือผมแทบไม่เคยเจอเลยดีกว่าไม่ใช่ว่าน้อยมากผมแทบไม่เคยเจอกับรถรถผมเลยนะมิลานเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรไปเพราะว่ามันเก่ามันไม่ได้รั่วแต่พอมันเริ่มเห็นแบบเป็นรอยแตกแล้วอะผมก็จับเปลี่ยนหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยแค่นั้นเองเพราะทุกครั้งที่เอารถไป service เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะสิ่งที่ควรระมัดระวังนะสำหรับคนที่คิดจะติดแก๊สตอนนี้นะหนึ่งเลยนะครับระวังร้านเขาฟันราคาคุณนะเพราะว่าเขาถือว่าช่วงนี้แก๊สมันหายากนะถังแก๊สหายากหรือว่าคนสนใจเยอะมันจะมีการบวกกันดูราคาตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะครับใครอยู่ในแถวบางบัวทองเนี่ยติดกับร้านนี้ก็ได้นะผมแนะนำติดดีนะครับแล้วก็พูดจาสุภาพให้ข้อมูลครบทุกอย่างนะทีนี้นะครับในส่วนของการบำรุงรักษานะครับเวลาคุณไปติดแก๊สเขาจะมีเล่มมาให้เหมือนเราบริการศูนย์นะตัวนั้นคุณก็เข้าตามนั้นตามระยะตรงนั้นนะครับไม่เกี่ยวกับศูนย์นะของศูนย์รถก็ต่างหากของแก๊สต่างหากนะคุณไม่ต้องกลัวว่าสตาร์ทมาจะเป็นการสตาร์ทแห้งหรือเปล่าคือด้วยระบบแก๊สสมัยนี้ครับเวลาสตาร์ทอ่ะมันจะสตาร์ทด้วยน้ำมันก่อนพออุณหภูมิมันได้ปุ๊บมันจะสลับเป็นแก๊สทันทีเราไม่รู้ตัวเลยครับมันจะไม่มี feel แบบรถกระตุกหรืออะไรนะมันจะแบบสวิตช์ฟึบเนียนๆไปแล้วก็กลายเป็นแก๊สไปเลยมันจะมีโหมดด้วยในการสตาร์ทแก๊สอย่างเดียวเราไม่ต้องไปใช้นะครับเราสตาร์ทน้ำมันนี่แหละเท่ากับว่าคุณเติมน้ำมันติดรถไว้ประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็ได้แล้วคุณก็เติมแก๊สให้เต็มพอกดสตาร์ทปึ้งรถจะทำงานด้วยน้ำมันก่อนพออุณหภูมิมันได้มันก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วก็ตัดการทำงานของน้ำมันไปทุกครั้งที่เราดับเครื่องแล้วสตาร์ทนะครับมันก็จะเป็นระบบแบบนี้แต่บางคนที่ผมเห็นอะคือโหดมากนะครับก็คือไม่เติมน้ำมันเลยสตาร์ทแก๊สอย่างเดียวใช้แก๊สอย่างเดียวเป็นหลักมันจะมีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กมันจะแห้งมันไม่มีของเหลวหรือน้ำมันหล่อเลี้ยงอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาได้ดังนั้นนะครับเติมน้ำมันให้ติดรถไว้แล้วก็สตาร์ทแก๊สแค่นั้นเองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องใช้ปกติทั่วไปนะครับผมเครื่องไม่ร้อนอะไรผมเคยมีเหตุต้องนั่งรอในรถนานๆอ่ะผมก็สตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับปรับเบาะนอนเครื่องไม่ร้อนนะครับคือความร้อนอ่ะต่อให้คุณใช้วันที่ร้อนแค่ไหนอ่ะมันก็ขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะถ้าระบบหล่อเย็นของคุณปกติคุณไม่ต้องไปหาน้ำยังน้ำยาที่แม่งแบบวิเศษวิโสมาใส่หม้อน้ำใช้ของเดิมนี่แหละจบแน่นอนผมการันตีนะอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่รถเก่า รถตัวเองเก่าแบบไม่ไหวแล้วนะแต่ไปติดแก๊สพอติดแก๊สมาด้วยความที่ตัวรถไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ทำให้ระบบแก๊สเน่าไปด้วยนะมันก็จะรวนขับแก๊สกระตุกน้ำมันกระตุกแก้แก๊สเป็นน้ำมันคือหนึ่งก่อนจะโทษแก๊สดูรถตัวเองก่อนนะครับบางทีรถมันไม่ไหวแล้วจริงๆเราควรไปทำรถให้มันจบก่อนแล้วมาติดแก๊สรถที่จะติดแก๊สได้คือรถที่แม่งสมบูรณ์นะมันจะชัวร์ที่สุดแต่ถ้าคุณเอารถที่มันไม่สมบูรณ์ไปติดแก๊สเนี่ยมันจะพารวนพาปวดหัวนะและสุดท้ายที่สุดนะที่ผมจะบอกสำหรับคลิปนี้นะติดแก๊สแล้วคุ้มไหมโคตรคุ้มนะโคตรประหยัดไม่นานก็คืนทุนแล้วอ่ะนะครับทั้งเรื่องของค่า maintenance ด้วยนะครับแล้วเครื่องเรื่องของค่าตัวในการติดแก๊สไปเนี่ยผมติดไปเกือบเกือบสามหมื่นอ่ะผมว่าไม่นานผมก็คืนทุนแล้วนะครับถ้ารถผมวิ่งเยอะบางทีคุณอาจจะคิดว่าโหรถแม่งติดแก๊สมาทรมานรถนะครับรถมันจะร้อนเครื่องจะร้อนถ้าคุณดูคลิปนี้ระหว่างขับรถอยู่หันไปดูแท็กซี่ข้างๆนะปีหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาวิ่งกี่แสนโลเขาก็ยังอยู่ได้เป็นคันปกตินะดังนั้นไม่ต้องไปห่วงนะครับรถบ้านๆรถที่ใช้ในครอบครัวเงี้ยมันคงไม่ได้วิ่งแบบแท็กซี่นะดังนั้นนะครับใช้แก๊สไปเถอะครับเพื่อความประหยัดเพื่อตัวเราเองชอบก็ติดไม่ชอบไม่ต้องติดนะแต่สำหรับผมเองอะแก๊สปี สองพันยี่สิบสอง ความรู้สึกเป็นไงผมบอกเลยว่า very good ครับและสำหรับใครนะครับที่อยู่จังหวัดนนท์อยากจะติดแก๊สนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ให้สำหรับร้านนี้นะคือเขาติดดีบริการดีผมก็อยากจะแบบโฆษณาให้เขาก็ของดีก็แนะนำกันไปนะครับสำหรับร้านนี้ก็ผมจะแปะรายละเอียดไว้ให้นะครับก็ไปติดต่อกันเองไม่ต้องมาผ่านผมนะแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่า episode หน้าผมจะทำรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรพิมพ์มาบอกกันได้นะเดี๋ยวจัดการให้ครับผม